สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักประจำเดือนเมษายนสำหรับชาวลัคนาธนูราศีธนูนะคะ ช่องของนารายึดไว้ที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีธนูก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้ค่ะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไป ไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนานะคะ เดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปนะ ซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะคะ หากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ฟังในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวงงงงงงประการใดนาราขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ ช่องของนาราใช้ศาสตร์ตะวันตกในการทำนายดวงนะ เพราะฉะนั้นไม่สามารถใช้การแบ่งราศีหรือการแบ่งลัคนาตามโหราศาสตร์ไทย มาดูดวงรวมกับช่องนาราได้นะคะ เดี๋ยวนาราจะอ่านความรักนะคะของสามสถานะเนาะเหมือนเดิมก็คือคนโสดหมายถึงคนโสดสนิทคนมีคนคุยไม่มีสถานะก็ถือว่าโสดนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่ที่มีประเด็นก็คือคู่ที่คบกันชัดเจนแล้วเป็นแฟนกันแล้วนะคะ มีสถานะชัดเจนแล้วแต่ว่ามีประเด็นปัญหานะคะ ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ แยกห่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เมื่อไม่นานเนาะก็ถือว่าเป็นคู่ที่มีประเด็นนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่เลิกกันไปเป็นปีๆแล้ว อันนี้แนะนำให้ดูเป็นคนโสดไปนะคะ แล้วก็อีกสถานะหนึ่งก็จะเป็นคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นนะคะ ก็จะเป็นคนที่ มีสถานะชัดเจนแล้วเป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้วอยู่กินฉันสามีภรรยากันแล้วนะคะ ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรแต่อยากจะมาดูดวงเพื่อเป็นไกด์ไลน์อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ โอเคมาเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ ดวงดาวในเดือนนี้นะคะ ดาวประจำ ในเรื่องของเรือนปัตตานีหรือเรือนคู่ครองของคุณก็คือดาวพุธนะคะทำมุมที่ดีนะคะ ตรงนี้ เนาะทำมุมที่ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่โดยเฉพาะนะคะคนที่ เป็นคนที่มีสถานะชัดเจนแล้วนะคะเนาะอันนี้จะทำมุมที่ดีทีนี้มาเรื่องที่คนโสดก่อนมาเริ่มที่คนโสดดาวอาทิตย์จะสถิตอยู่ในราศีเมษซึ่งเป็นเรือนที่ห้าจะบอกว่าช่วงนี้จะมีคนเข้ามาเยอะมีคนเข้ามาจีบเหมือนสปอตไลท์ส่องเพราะดาวอาทิตย์มันไปอยู่เรือนประเพณีของมันนะคะก็คือเรือนที่ห้าหมายความว่าอะไรในช่วงเดือนนะคะเมษายนนี้คนโสดเวลาไปออกงานรื่นเริงงานเรื่องเอ่อเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเหมือนมีคนให้ความสนใจคุณเยอะนะคะดูดีมีเสน่ห์ใครก็สนใจใครก็อยากจะเข้ามาคุยใครก็อยากจะเข้ามาจีบอย่างนี้นะคะก็คือมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนั่นเองแต่จะเป็นในลักษณะเหมือนช่วงเดือนเมษาก็จะเป็นในการคุยจีบนะคะกันไปก่อนเนาะสำหรับคนโสด นะทีนี้มาที่คนที่มีคู่ที่มีประเด็นในเดือนนี้นะคะ ในเดือนนี้รู้สึกว่าในเรื่องของการสื่อสารการพูดคุยกันก่อนหน้านี้อาจจะพูดกันไม่เข้าใจสื่อสารกันไม่รู้เรื่องหรือมีภาวะห่างเหินกันไปเนี่ย ในเดือนนี้มีเกณฑ์ว่าจะกลับมาเคลียร์กันได้ประนีประนอมกันมากขึ้นปรับความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะเพราะว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักนะคะแล้วก็ เป็นดาวแห่งความเขาเรียกอะไรอะความชอบนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันก็ใช้ดูความรักได้เนาะเนี่ยมันอยู่ในเรือนที่สี่อยู่ในราศีมีนทำมุมที่ดีถึงยูเรนัสเดือนนี้นะคะเหมือนกับว่า ถ้าความรักจะกลับมาเคลียร์จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้จะต้องไม่เป็นการบังคับไม่เป็นการตีกรอบไม่เป็นการที่แบบไป ไปฟิกกับมันมากเกินไปแต่ถ้าเป็นในลักษณะคือยืดหยุ่นกันมากขึ้นนะคะให้พื้นที่กันและกันนะคะไม่ได้เร่งรัดอะไรกันอย่างเงี้ยอันนี้จะดีนะคะเพราะว่ายูเรนัสมันเป็นดาวแห่งความแบบรักอิสระไงเพราะมันไปทำมุมถึงดาวศุกร์เนี้ยหมายความว่าถ้าเป็นเดือนนี้ถ้าจะกลับมาปรับความเข้าใจกันก็หมายความว่าอาจจะต้องให้อิสระซึ่งกันและกันมีพื้นที่ของเรานะมีพื้นที่ของเราสองคนนะคะมีพื้นที่ของคุณมีพื้นที่ของแฟนนะคะเรามาเจอกันตรงกลางเหมือนมันต้องหาจุด balance ในความรักความสัมพันธ์อันนี้จะไปต่อกันได้จะคุยกันได้จะเคลียร์กันได้นะคะ เนาะ ในเรื่องของคู่ที่มีประเด็นและอีกอย่างหนึ่งดาวประจำตัวตนของคุณก็คือดาวพฤหัสนะคะทำมุมที่ดีถึงดาวพลูโตเนาะซึ่งซึ่งอยู่ในเรือนที่สองอันนี้มันจะส่งเสริมคุณในเรื่องของการเงินด้วยนี่ทุกๆสถานะความรักความสัมพันธ์เลยนะนะคะเดือนนี้ความรักดีขึ้นคลายขึ้นนะคะสิ่งที่ดีขึ้นมาอีกก็จะเป็นเรื่องการเงินนะคะ ต่อไปนะคะเป็นคู่ที่ไม่มีประเด็นอย่างที่นาราบอกไปว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณและคู่เนี่ยเหมือนมีการวางแผนมีบุตรไหมวางแผนต่อเติมบ้านไหมวางแผนขยับขยายเรื่องบ้านเรื่องอสังหาริมทรัพย์หรือเปล่านะคะเหมือนมีเกณฑ์ว่าเราจะอาจจะไปทำอะไรเกี่ยวกับบ้านตกแต่งบ้านนะคะซื้อของเข้าบ้านเนี่ยอันนี้มันจะเป็นจังหวะเวลาที่เราและแฟนเนี่ยอาจจะวางแผนเรื่องนี้ร่วมกันหรือวางแผนเปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่ก็ได้หรือการย้ายมาอยู่ด้วยกันก็ได้จากก่อนหน้าอาจจะคบกันนะคะอยู่คนละที่หรืออาจจะ ตัดสินใจย้ายมาอยู่ด้วยกันก็ได้สำหรับบางคู่นะคะเนาะซึ่งเดือนนี้เนี่ยสิ่งที่ จะทำมุมตึงเครียดนะคะไม่ค่อยมีเท่าไหร่การงานนารามองว่ามันมันเป็นมาแบบนี้สักระยะหนึ่งแล้วแหละหลายๆหลายๆคนที่อยู่ในลัคนาธนูราศีธนูตอนนี้มันเหมือนกับคุณอยู่กับมันได้คุณชินกับมันแล้วในเรื่องของการงานนะคะเดือนนี้ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องกังวลนะคะทีนี้เรามาดูการโคจรของดวงดาวกันค่ะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาแล้ว แล้วเดี๋ยวมันก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเนาะในเรือนที่ หก หมายความว่าอย่างไร เมื่อดาวเกี่ยวกับความรักย้ายไปอยู่ตรงนั้นหมายความว่าหลายๆคนที่เป็นชาวลัคนาธนูราศีธนูจะมาสนใจใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะคะเนาะแล้วก็วันที่หนึ่งเมษามีนิวมูนในราศีเมษถ้าเป็นคนโสดก็จะมีคนเข้ามาจีบนะมีคนเข้ามาได้สานต่อความสัมพันธ์นะคะได้ศึกษาดูใจกันมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามามี connection ใหม่ๆเข้ามานะคะและในวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะก็เป็นจังหวะเวลาที่หลายๆคนได้กลับไปอยู่กับครอบครัวนะคะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านทำอะไรกับคนรักนะคะส่วนคนที่โสดอาจจะเป็นการที่ครอบครัวแนะนำคนมาให้ก็ได้นะคะหรือญาติๆแนะนำคนมาให้ในวันที่แปดเมษายนดาวพฤหัสทำมุมที่ดีถึง True Node นะคะซึ่ง True Node ของคุณจะอยู่ในเรือนการงานทีนี้พฤหัสทำมุมที่ดีหลายๆคนหลายๆคู่ในชาวลัคนาธนูราศีธนูจะได้ข่าวดีในเรื่องของการงานด้วยนะคะและวันที่สิบเมษายนนะคะดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภทำมุมที่ดีในเรื่องของ อ่าดาวศุกร์ด้วยอย่างที่นาราบอกคนที่มีคู่ที่มีประเด็นเนี่ยจะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้แต่ต้องเป็นในลักษณะคือ ต้องหาจุด balance และจุดกึ่งกลางในความสัมพันธ์อันนี้จะคุยกันได้ต้องไม่ตีกรอบต้องไม่ไป fix อะไรกับมันมากมายก็คือเป็นแฟนกันแต่ว่า ไม่ต้องบอกเธอต้องเป็นอย่างงู้นเธอต้องเป็นอย่างนี้ไม่มีไม่เอาแบบนี้นะคะอันนี้จะถึงจะปรับความเข้าใจกันได้เพราะว่าความเป็นยูเรนัสน่ะมันไปตีกรอบอะไรกับมันมากไม่ได้เนาะ ต่อไปนะคะในวันที่สิบ สิบสี่เมษายนนะคะดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนเมื่อดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีมีนเนี่ย อันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเดินชนนู่นชนนี่ชนนั่นนะคะหรือของใช้ในบ้านอาจจะต้องซ่อมต้องอะไรบ้างอันนี้คือนาราดูรวมให้ด้วยเนาะ แล้วก็วันที่สิบหกเมษายนมีมีฟูลมูนในราศีตุลนะคะซึ่งเป็นเดือนที่สิบเอ็ดก็จะเป็นจังหวะเวลาที่หลายๆคนเนี่ย มีงานเลี้ยงงานรื่นเริงงานสังสรรค์หรือมีข่าวดีการจัดงานมงคลนะคะหรือได้ร่วมงานมงคลก็ได้เนาะมันจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีมากๆนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของดวงดาวนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไร นาราจะเปิดไพ่ภาพรวมสิบใบก่อนแล้วเดี๋ยวจะ clarify ให้ สามสถานะนะคะ ขอโทษที่มาช้านะคะนาราภารกิจเยอะมากทุกคน ไพ่ใบแรก Queen of Swords King of Cups The Moon Three of Cups ว้าว ไพ่ข่าวดีมานะคะ ว้าว ไพ่สามเหรียญนะคะ Knight of Pentacles Two of Swords Queen of Cups สิบเหรียญ และไพ่จบคือ ขอสวยๆหน่อยนะคะ เป็น Knight of Wands โอเค ต่อไปก็จะมาดูไพ่ Love Romance สามสถานะกันนะคะ คนโสด คนมีคู่ที่มีประเด็น ว้าว คนมีคู่ไม่มีประเด็นนะคะ ก็สอดคล้องกับดวงดาว ดวงดาวเนาะ ดวงอะไรล่ะ ดวงดาวนะคะ พูดลิ้นพันกันอีกแล้ว โอเค มาที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดเนี่ยเหมือนกับว่า มีคนเข้ามาให้จีบๆแหละ แต่ว่าตัวคุณเองก็ยังไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าที่ควร เพราะคุณมองว่าคนที่เข้ามามันก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนว่าจะมาจีบไม่จีบเหมือนหมาหยอกไก่เหมือนมาตอดตอดอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยแบบ ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะ ก็คุยๆ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปโฟกัสอะไรมากมาย เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคุณเนี่ย ตอนนี้เหมือนคุณไปโฟกัสเรื่องอื่นนะคะ ไป manage จัดการชีวิตของตัวเองไปทำอะไรที่มันแบบ ที่มันทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น มันเหมือนกับว่าคุณไปโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักนะคะ สถานการณ์ณตอนนี้ มีคนเข้ามาเนี่ยทั้งสามถ้วยมาจากทางเพื่อนนะคะ มาจากทางคุณเองก็มีนะนะคะ มันมีไพ่ของการที่มีคนเข้ามาคุยคุยอ่ะ คุยเยอะไปหมด อีลุงตุงนางไปหมดนะ แต่ว่าตัวคุณเองก็ยังไม่ได้เลือก ไม่ได้ตัดสินใจที่จะคบใครจริงจัง ไม่ได้ตัดสินใจที่จะคุยกับใครจริงจัง เพราะว่าตัวคุณเองก็เหมือนกับว่ามีอดีตที่ฝังใจก็แล้วกันเนาะ คุณก็ออกแนวปกป้องตัวเองนิดนึงนะคะ ตำแหน่งอนาคตของคนโสดเนี่ยคุณได้ไพ่ Knight of Coins King of Cups มีเกณฑ์ว่าจะมีคนธาตุดินนะคะ กันพฤษภมังกร หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่คนที่เป็นธาตุน้ำ มีกรกฎพิจิกเข้ามาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ หรือความรู้สึกดีๆมาให้ มันจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณเนี่ยจะมีคนเข้ามาจีบมากกว่าหนึ่งคนและคุณต้องเลือก เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องเลือกนะคะ เนาะ ทีนี้เนี่ยเป็นไพ่จบเนี่ยนะคะ เป็นไพ่ของ Knight of Wands นะคะ ถึงเวลาแล้วที่บางทีคุณจะต้องเลือกแล้วนะ ว่าคุณจะไปต่อความสัมพันธ์กับใครในช่วงเดือนเมษายนนะคะ แล้วก็ไพ่ Love Romance เนี่ย คุณได้ไพ่ Codependency นะคะ Addict are affecting your romance life นะคะ Codependency เนี่ยมันเหมือนกับความพึ่งพาซึ่งกันและกัน มันเหมือนกับว่าบางทีมันจะมีคนนึงอ่ะที่คุณมีความรู้สึกว่ามาติดแหงกกับฉันมากเกินไป แต่ตัวคุณเองไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเจอสถานการณ์ความรักที่มีคนมา เหมือนเหมือนเงาตามตัวเนี่ยคุณอาจจะไม่ชอบเนาะ ยังไงก็แล้วแต่ในเดือนนี้ชาว ลัคนาธนูราศีธนูคนโสดก็มีเกณฑ์จะต้องเลือกและตัดสินใจใครสักคนหนึ่ง แต่ถ้าใครนะคะ ยังไม่มีใครเข้ามาก็มีเกณฑ์ว่าจะมีคนเข้ามานะคะเนาะ ก็เปิดโอกาสให้ตัวเองดูนะจ๊ะ ให้ตัวเองได้มีสิทธิ์เลือกเนาะ ต่อไปค่ะ เป็นคนที่มีคู่ที่มีประเด็นเนี่ย คนที่มีคู่ที่มีประเด็นมันมีเรื่องของความห่วงใยความกังวลความอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์มันอยู่ไปด้วยความกลัวระแวงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ดีนะคะ สถานการณ์นี้มันเป็นความกลัวและความระแวงของตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเคยเจอสถานการณ์ คุณอาจจะกลับกลับไปคบกับแฟนเก่า แล้วมันแบบเขาเคยทำเรื่องอะไรที่ทำให้คุณเสียใจมาก่อน แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าเออมันฝังใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้มันแล้วแต่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของแต่ละบุคคลเนาะ ทีนี้มันออกแนวที่คุณก็ไม่ค่อยจะเชื่อใจกับคนรักคุณสักเท่าไหร่ มันกลายเป็นว่า กลายเป็นว่าเรา พยายามที่จะ control ทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามที่ ที่เราที่เราต้องการ ซึ่งพอเราไป control อะไรแบบนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมันเหมือนกับยิ่งห่างออกไปกว่าเดิมเนาะ ทีนี้สถานการณ์ณปัจจุบันมันเหมือนกับว่าคุณก็พยายามนะคะที่จะพูดที่จะคุยที่จะสื่อสารกับคนรักของคุณ เพื่อพยายามที่จะ ปรับความเข้าใจกันนะ เท่าที่เห็นจากหน้าไพ่นะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะเคลียร์กลับมาปรับความเข้าใจกันได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่นาราบอกว่า คุณจะต้อง balance ความรักความสัมพันธ์ให้ได้นะคะ ขจัดความกลัวในใจของคุณออกไปนะคะเนาะ ยังไงก็แล้วแต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังมีความมั่นคงต่อกันอยู่ แต่อาจจะเป็นในเรื่องของ ทัศนคติบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ค่อยตรงกัน ระวังภาวะใจร้อนนะคะเนาะ เอาแต่ใจนะคะ ใช้คำพูดอะไรที่มันทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกัน อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ มันเหมือนกับความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันคุยกันได้ เริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะ แล้วก็ไพ่ Love Romance คุณได้ไพ่ Getting to know each other นะคะ เขาบอกว่า as you reveal your innermost self to each other your bond deepens นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณและเขาเนี่ยต้องกลับมาเรียนรู้ ปรับความเข้าใจกันเรียนรู้ซึ่งกันและกันใหม่อะไรที่ผิดพลาดไปแล้วก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอดีตไปและเริ่มต้นใหม่กันนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะมีการ take action แน่นอนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ ต่อไปค่ะสำหรับคนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะ คุณได้ไพ่สิบเหรียญเลยนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันหลายๆคนอาจกำลังเตรียมงานเลี้ยงงานรื่นเริงงานสังสรรค์ซึ่งเป็นไปได้สูงมากว่าหลายๆคู่อาจจะมีข่าวดีนะคะ หรือการที่เพื่อนสนิทญาติสนิทเพื่อนๆมีข่าวดีนะคะ เป็นเดือนที่คุณจะได้ออกงานรื่นเริงงานเลี้ยงงานสังสรรค์เยอะมากๆนะคะ หรือเป็นจังหวะเวลาที่คุณและคนรักนะคะ ได้ไปใช้ชีวิต enjoy ซึ่งกันและกันนะคะ ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของอนาคตเนี่ยไพ่มีไพ่สองดาบขึ้นมา เป็นไพ่ของการที่ต้องเลือก เป็นไพ่ของการ balance นะคะ เป็นไพ่ของการที่คุณและคู่อาจจะต้องมีเรื่องของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอะไรร่วมกันนะคะ เป็นการตัดสินใจที่คุณและคู่เองก็ ก็ลำบากเหมือนกันนะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานหรือการเงินนะคะนะมันมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินด้วย หรือแม้กระทั่งการงานด้วยนะคะ อันนี้เหมือนมีเรื่องเข้ามาให้เราต้องคิดและตัดสินใจและพูดคุยกันกับคนรัก มันเหมือนต้องวางแผนร่วมกันเลยแหละนะคะ ในเดือนเมษายนนะ ไพ่จบเป็นไพ่นะคะ Knight of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของการที่ให้มั่นใจไปเลยในการตัดสินใจของตัวเอง อย่าระแวง อย่าเขาเรียกอะไร ต้องมั่นใจอ่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ขจัดความกลัวนั้นไปบางทีมันเป็นสิ่งที่เราคิดไปเองนะคะ ไพ่ใบนี้บอกให้เรา action ได้ ลุยเลยค่ะสำหรับแผนที่อะไรคิดไว้กับคนรักสามารถทำได้นะคะ บางคนมีข่าวดีนะคะ เข้ามาเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สถานการณ์เนี่ยในเรื่องของคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นเนี่ยไม่มีอะไรที่ต้องเครียดไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนะคะ เป็นเดือนที่ดีที่จะใช้ชีวิตและเวลาร่วมกัน ความสัมพันธ์มันอาจจะคืบหน้าไปอีก step หนึ่งแต่มันอาจจะไม่ได้ทันใจเราเนาะเพราะว่ามันอาจจะเป็นไปในลักษณะที่ช้านะคะ ไม่ทันใจเราหรือเปล่า แต่ยังไงความสัมพันธ์มันก็คืบหน้าไปอีก step หนึ่งเนาะทีนี้ไพ่จบของคุณคุณได้ไพ่ wedding นะคะเนี่ย ไพ่ wedding นะ this situation involve marriage นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของการแต่งงานไหม วางแผนเรื่องการแต่งงานการมั่นหมายไหมนะคะ ในเดือนเมษายนอาจจะมีการวางแผนพูดคุยกันในเรื่องนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมดวงความรักประจำเดือนเมษายนนะคะสำหรับชาวลัคนาธนูราศีธนูค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะ กดแชร์ให้นาราด้วยนะคะ นาราจะได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ต่อไปเนาะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในดวงความรักประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ